เพราะการเติบโตของเราต้องผ่านอะไรมากมายหลายอย่าง อะไรก็ตามที่ทำให้เราอ่อนล้าในโลกของการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ เล่มนี้จะทำให้เรานึกถึงความกล้าหาญและสิ่งที่ทำให้เรากลายเป็นเราในทุกวันนี้ เพราะเราทุกคนต่างมีเมล็ดพันธุ์แห่งความกล้าหาญอยู่ คนที่จะสามารถดูแลเมล็ดพันธุ์นั้นให้เติบโตได้ก็คือตัวของเราเอง เรื่องเล่าของชายวัยผู้ใหญ่ที่หวนนึกถึงการผจญภัยในฤดูร้อน เมื่อครั้งยังเป็นประถมกับกลุ่มเพื่อนสามคนที่ไม่ได้มีความโดดเด่นใดๆ แต่กลับกลายเป็นอัศวิน ตามหาตัวคนร้ายตัวจริงที่ก่อคดีฆาตกรรมเด็กหญิงในย่านนั้น เล่มนี้เป็นวรรณกรรมเยาวชนที่อยากแนะนำให้นักอ่านวัยผู้ใหญ่ได้ลอง เพราะว่าเรื่องราวของเด็กธรรมดาธรรมดาทั้งสามคนนี่แหละ จะปลุกความกล้าที่อาจจะหลับไหลอยู่ที่ไหนสักแห่งในจิตใจของเรา และหล่อเลี้ยงให้เรายังมีกำลังใจในการใช้ชีวิตต่อไป ในเล่มฤดูร้อนเมื่อครั้งประถม